เข้ามาสู่ห้องการแข่งขันแล้วครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราขอสลับหน้าจอเอานี้ไว้ข้างล่างดีกว่าฮะ เอาโลโก้นี้ไว้ข้างบนดีกว่า ดูดีกว่าเยอะเลยฮะนะ ก็เมื่อกี้ใครบอกเราในช่องแชทว่าเราอ้างเก้าอี้ฮะ จริงๆเราก็อ้างทุกเรื่องแหละครับ <laughs> มันก็อ้างได้ทุกเรื่องฮะ โอเค ก็ตอนนี้ฮะทางฝั่งของ InTer`Mashiro ครับ เป็นทางด้านของเลือกมาเป็นด้านของฮงตงครับ ส่วนทางฝั่ง ขออภัยฮะ InTer`Mashiro เนี่ยเป็นทางด้านอ้วนส่งครับ ส่วนฮงตงฮะเล่นโดย Hyoma ครับ Hyoma เนี่ยตอนที่เราทดสอบเมื่อครั้งที่แล้วเขาก็เล่นเขาเล่นฮงตงเหมือนกันฮะต้องดูว่าคราวนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรครับ แต่ว่าเดี๋ยวไม่ทำเราทำตามสัญญานะ เราไม่ลืมเราจะแก้ผ้าเราจะถอดเสื้อนะฮะ เราพูดแล้วนะว่าเราถอดเสื้อ ดูให้ชัดๆนะครับ จะถอดเสื้อแล้วฮะ เดี๋ยวด้านหน้าจอมันเล็กไป เดี๋ยวขยายให้ดูว่าถอดเสื้อเดี๋ยวอยู่ไหนวะ เฮ้ยเมาส์อยู่ไหน โอเค เอาให้หาไม่เจอ เอากำโอเค นี่นะ ถอดเสื้อ นี่ถอดเสื้อแล้วนะ ถอดเสื้อแล้ว เราก็พากเลย ถอดเสื้อแล้วนะฮะ <laughs> ก็พาก เราไม่ได้โกงเนี่ยไม่ได้ใช้ความฉลาดในการในทางที่ผิดหรืออะไรทั้งสิ้นนะแล้วทำไมหน้าจอมันมาอยู่ทางด้านนี้วะ ก่อนเฮ้ยแล้วผมเล่นโซนแล้วเนี่ย กำงานงอกงานงอกโอเค ดูชั่วช้ามากแต่ว่า ขอบคุณมากฮะด่าจวยด้วย
战斗开始。
เดี๋ยวขอตัดหมายถึงว่าจะพิมพ์ว่าสวยมากหมายถึงว่าเสื้อสวยมากแต่ว่าพิมพ์ผิดใช่ไหมเราก็แก้ตัวเดี๋ยวก่อนถ้าเราแก้ตัวไม่ได้รอบนี้จะแก้ผ้าฮะ interface นะเอาสับหน้าจอใครมันเอาแผนที่ไว้ด้านนี้วะ ด้านขวาโอเคนี่ฮะเรียบร้อยครับ นะก็ฮงตงครับเจอกับอ้วนสงฮะฮงตงเนี่ยเอาเป็นไฟมาครับก็อย่างที่หลายๆคนรู้ฮะส่วนใหญ่เนี่ยตัว AD Carry ตอนนี้นะตอนนี้ฮิตกันมากฮะกับการใช้ ไฟนะฮะเพราะว่าด้วยความที่ฮงตงเนี่ยมี skill ที่เป็น skill slow นะครับแล้วก็ ถ้าเทียบจริงๆด้วยว่าแรกๆเนี่ย ตัวฮงตงเอง damage ยังไม่แรงขนาดที่จะยิงไม่กี่ทีแล้วตาย ฉะนั้นเนี่ยการที่เอาไฟมาเนื่องด้วยว่าจะได้วิ่งไปหาแล้วก็ไปปลดล็อกที่เลเวล10นี่ฮะมันก็จะมีเรื่องของการ regen HP นะครับก็อาจจะใช้ช่วยในเรื่องตอนที่สถานการณ์ไม่ค่อยดีนะครับแล้วรวมถึง warp ด้วยฮะอันนี้พอ warp กลับบ้านไปแล้ว warp มาฮะมันสำหรับการเล่นหนึ่งๆจริงๆฮะเพราะว่าประโยชน์มันค่อนข้างหลากหลายครับสำหรับไฟครับแล้วเล่นตัว AD carry แบบนี้ฮะค่อนข้างดีอยู่แล้วครับส่วนอ้วนส่งฮะอันนี้แปลกมากครับแล้วเอาดินมาด้วยฮะดินเอามาทำไมจริงๆมันมีเรื่องของคีป่านะฮะอันนี้ตัดไปเลยครับคงไม่ได้ใช้แน่นอนคงใช้ในเรื่องของการ slow ครับนี่ฮะ ลดความเร็วการเคลื่อนที่แล้วก็เรื่องของป้องกันนะฮะคงคาดเดาไว้อยู่แล้วครับว่าทางฝั่งของ Hyoma น่าจะหยิบตัว AD Carry มาสักตัวฮะก็เลยเลือกเป็น skill ธาตุดินมาฮะแต่ skill ของอ้วนส่งเองครับถ้าถามว่ามันจะฆ่าได้ด้วยตัวเองไหม ค่อนข้างยากฮะต้องบอกค่อนข้างยากครับ ต้องใช้ combo กับ skill ดัสไทเนี่ยดีๆฮะแล้วก็รวมถึง damage ที่ต้องค่อนข้างจะมีด้วยฮะไม่งั้นเนี่ยลำบากฮะในการฆ่าด้านของ ไม่ว่าจะตัวอะไรก็ตามฮะแล้วยิ่งเป็นฮงตงฮะมี skill หนีด้วยฮะ ต้องมาดูครับว่าจะทำยังไงตอนนี้ slow ครับพยายามชิงความได้เปรียบในเรื่องของการ last shot ไว้ฮะสำหรับด้านของ Hyoma ครับก็แปลกครับทางด้านมา InTer`Mashiro ครับใช้แผนแบบนี้ฮะเพราะรู้ว่าตัวเองเนี่ยเล่นตัวตีใกล้ฮะความเสียเปรียบในเรื่องของ การ last shot เนี่ยค่อนข้างจะเยอะอยู่แล้วครับแล้วจังหวะนี้อ้อมมาแล้วจะยกขึ้นมาไหมยังไม่ยกครับยังไม่ยกยังตีอยู่คุณแล้วฮงตงโดนเจ็บมากครับพยายามจะยิงไล่ที่กลับไปครับมาชิโร่ฮะมาชิโร่ต่อยทหารครับจะต่อยทำไมเนี่ย ขอบคุณมากฮะที่ชมว่าเสื้อสวยครับถ้าชมกันขนาดนี้ฮะเอาเสื้อไปใส่เลยไหมฮะเดี๋ยวถอดเลยดีกว่านะ ออก item มาฮะไปดูดเลือดก่อนครับแล้วก็อัพ passive ไปเลเวล3ครับส่วนได้ InTer`Mashiro ครับยังไม่ออก item ใดทั้งสิ้นครับเพราะว่าด้วยเงินยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ฮะ เราโดนตอดหนักครับ คือต้องอาศัยจังหวะจริงๆครับมาชิโร่ฮะถ้าอยากชนะในเกมนี้ครับแล้วจังหวะนี้ครับเปิดเกาะมาแต่ว่าโดนยิงเกาะแตกนะครับทีเดียวแล้วจังหวะนี้ slow ไว้ยังไม่มีความห้าวฮะเลเวลยังน้อยครับยังห้าวไม่ได้ครับยังห้าวไม่สุดฮะ ยังไม่เข้าไปดีกว่าครับเรา warp กลับบ้านให้ InTer`Mashiro ครับ แล้วตอนนี้ฮะพยายามดันเรื่องของ tower เลยครับ Hyoma เลเวลเท่านี้ฮะ damage เท่านี้ครับยังยิงเรื่องยัง damage ในการทำลาย tower ยังไม่รุนแรงมากครับได้แต่ยิงฟรีฮะแต่ก็ถือว่าโอเคฮะลดเลือดไปได้1/3แล้วครับ การ last shot นี้ค่อนข้างจะขาดเนี่ย อวนส่งต้องมาดูว่าจะทำยังไงครับคือเข้าคลิปมันเข้าทางด้านของทหารนี่ยากมากฮะ จังหวะเนี่ยมันจะเข้าไปนี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายครับแล้วเมื่อกี้ไปออกซาลาเปากับน้ำชามาฮะพร้อมเกาะครับ คือกะว่ากัน damage ฮะ แล้วกลิ้งกลิ้งกลิ้งมาจับเหวี่ยงมาจังหวะนี้ครับแล้วเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาฮะโอ้แล้วจะทำอะไรไม่ได้ครับเปิดเกาะมาแต่มันลึกเข้าไปแล้วครับ พยายามจะใช้ไม้ไผ่ฮะ ทำ damage อย่างเดียวเลยครับ ว่าเข้าไปไม่ถึงฮองตงนะแล้วฮองตง slow มาจังหวะนี้ครับจิ้มจิ้ม จิ้มอยู่แต่ InTer`Mashiro ครับ ต้องยืนระยะให้ดีครับคือเข้ามาลึกเกินไปก็ไม่ได้ฮะอยู่ในระยะการยิงของด้านฮองตงครับแล้วจังหวะนี้อ้อมมาแล้วเหวี่ยงมาหูสวยครับแล้วฮองตงหูต้องใช้ด้านของแอชลี่ครับ หลบออกไปแล้วพยายามยิงอยู่ ulti ก็ยังไม่มีครับ damage มันเบาซะเหลือเกินนะแล้วตอนนี้โดนต่อย InTer`Mashiro ไล่เปิดเกาะไล่แล้วก็ไม้พงไม้ไผ่มันแหลมซะเหลือเกินนะแล้วจังหวะนี้หมุนมาเหวี่ยงมากำลังจะตายแล้วก็ first blood ครับโอ้โห ทำได้ดีมาก InTer`Mashiro ครับ damage ตัวเองเนี่ยอาจจะไม่เยอะมากครับต้องพึ่งพาเรื่องของ skill ครับแล้วเขาทำได้ฮะแล้วเลเวล6ก่อนเลยครับฮงตงตายไปแต่ตอนนี้ฮงตงเนี่ยทำลายเรื่องของ tower ครับเลือดเหลือประมาณใกล้ๆกับครึ่งหนึ่งฮะ ได้เปรียบเรื่อง tower อยู่ครับแต่ว่าเรื่องการฆ่าเนี่ยฮะเป็นทางฝั่งของอ้วนส่งครับที่ทำได้ฮะแต่ใช่ว่าครับอ้วนส่งจะรวยกว่าครับเพราะว่าฮองตงฮะทำได้ดีกว่าค่อนข้างเยอะครับ เกมนี้ต้องวัดที่กึ่นแล้วฮะถ้าความสูสีมันจะขนาดนี้ฮะแล้วต้อง warp กลับครับ เมื่อกี้เหมือนจะ slow เข้าไปด้วยหรือเปล่าฮะอันนี้ item อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อนี่พุ่งไปใช่ไหม ต้องบอกว่าด้านของ skill ธาตุดินนี่ต้องเป็น noob มากฮะไม่ค่อยรู้เรื่องของ skill ธาตุดินสักเท่าไหร่ฮะ แล้วไปออก item มาฮะอันนี้ครับทางด้านของทอนเฮลเบิร์ตครับเพิ่มเรื่องของการโจมตีครับแล้วก็ดูดเลือดฮะนะไปออก item ใหญ่มาแล้วก็ไปรองเท้ามาหนึ่งข้างฮะหนึ่งคู่สิ passive ยังเลเวล3อยู่ครับส่วนหน้าอ้วนส่งฮะ passive เนี่ยเป็นเลเวล1ฮะไม่เพิ่มเลยฮะ passive นี่เน้นไปเรื่องของ ตัวแท้งชัดๆฮะนะฮะ ป้องกันเวทป้องกันนี้เราไปบวกเป็นโจมตีครับแล้วเอารองเท้าฮะเป็นรองเท้าเพิ่มหลบหลีกนะถ้าจำไม่ผิดใช่ด้วยฮะเพิ่มหลบหลีกแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่ครับ ก็ยังถือว่าไม่ได้แย่มากเนี่ยสำหรับหน้าของ Hyoma ที่เล่นฮองตงครับคือเรื่องของ tower เนี่ยเขาทำได้ดีกว่าค่อนข้างเยอะครับคือถ้าจะชนะจริงๆฮะถ้ารู้ว่าเข้าไปไม่ได้ครับทำ damage เอาแต่ tower ก็ชนะได้ครับเพราะว่าตัดสินที่3 kill แล้วก็2ป้อมฮะใครได้ก่อนฮะ คือถ้าตัวไม่ประมาทเองครับก็น่าจะดัน tower ได้เรื่อง tower ได้เปรียบแน่ๆครับแล้วจังหวะนี้ครับอ้วนส่งมานี่ฮะแต่โดนยิงอยู่ครับแล้วทางด้านของทอนเฮลเบิร์กครับมันมี passive ครับมันทำให้เลือดไหลฮะนี่ครับแล้วในการฟื้นฟูเลือดเนี่ยมันน้อยลงแล้วเหวี่ยงมาจังหวะนี้แล้วโอ้โหนี่ครับพยายามจะเอาไม้ไผ่เข้าช่วยครับแต่ไม้ไผ่จะช่วยได้หรือเปล่าครับ ulti เขายังมีครับแล้วยิงไล่อยู่มาชิโร่ยังไม่กลับยังอยู่ฮะ รู้ว่าเลือดมันไม่เพิ่มเร็วขนาดนั้นแต่ยังอยู่ครับเพราะมันกันไม่ได้ฮะคือถ้าไม่อยู่ครับ tower แตกแน่ๆฮะแล้วตอนนี้ดันนะ Hyoma ไม่สนใจรู้ว่า tower กำลังจะแตกแล้วก็ได้ไปครับแล้วจังหวะนี้ Hyoma ยังยิงอยู่ InTer`Mashiro โดนกลิ้งมาอาชลีมาแล้ว InTer`Mashiro อยู่ในพุ่มมองไม่เห็นแล้วโดนไล่อยู่ InTer`Mashiro โหต้องถอยครับไม่ไหวฮะ Hyoma เข้มมากครับจังหวะเมื่อกี้ครับต้องชมฮะ โอ้แล้วชิงความได้เปรียบครับเอา tower ให้แตกไปก่อนฮะแล้วตัวเองครับ สบายฮะ warp กลับบ้านได้ครับ วนส่งต้องรีบครับคือจะทำอะไรเนี่ยจะเติมเลือดจะซื้อของฮะต้องรีบทันทีครับไม่งั้นเนี่ยฮะ มันดัน tower ครับ ทหารมันดันเร็วมากฮะ เรียวผาดคือใครไม่รู้จักฮะไม่ต้องมาปรบมือฮะ <laughs> แอบแซวฮะ นี่ครับ last shot นะห่างกันค่อนข้างเยอะครับเป็นเท่าตัวฮะ ต้องดูว่าจะทำได้อย่างไรครับสำหรับด้านของอ้วนส่งครับจะแก้เกมยังไงฮะคือเรื่องการ kill เนี่ย มันก็ดีครับถ้า kill ได้ฮะแต่ถ้า tower แตกครับมันก็แพ้อยู่ดีฮะ ชนะ kill ไปไม่มีความหมายครับเพราะเกมมันจะจบตรงที่ tower 2 tower นี่แหละครับ Damage ตอนนี้ฮะ ยังไม่ถือว่าแรงเท่าไหร่ครับแต่ skill ฮะ up มาครบครับนะ เดี๋ยวต้องมาดูฮะว่าจะกด ulti ใช้ได้ผลเมื่อไหร่ครับสำหรับด้านของต้นส่งครับเดี๋ยวดู ulti ฮะ ulti มันจะโหดมากฮะ จะแปลงร่างฮะ <laughs> Hyoma ครับยังเดินเกมได้ดีฮะทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีครับคือพยายามยิงไล่ยิงไล่ไม่เข้าครับไม่เข้าให้เจ็บตัวครับแล้วโดนเหวี่ยงมาจังหวะนี้ Hyoma ยังยิงอยู่ครับแล้วเปิดเกาะมาต่อยกับ Hyoma Hyoma โดน skill เข้าไปจังหวะเมื่อกี้ครับยังหนียังพยายามหนียังมี ulti ไว้ด้วยครับแล้ว Hyoma จะยืนสู้ครับยืนสู้กันมาแล้วจังหวะนี้หมุนไป Hyoma เก็บได้ครับ InTer`Mashiro ตายฮะเอาแล้วครับตอนนี้ฮะ tower ลำบากแล้วครับตายไปหลายวิอยู่พอควรนะ5วิครับถึงขั้น5วินี่ tower เริ่มเหลือไม่ถึงครึ่งได้เลยครับแล้ว1วิ เกิดแล้วฮะตอนนี้ครับต้องมาดูอ้วนส่งจะทำยังไงครับวิ่งเลยครับไม่สนใจเลยฮะซื้อกรอบมาเพิ่มครับยังไงก็ต้องอยู่ให้ได้ครับส่วน tower ตอนนี้ฮะเลือดเหลือไม่ถึงครึ่งแล้วพยายามดันเข้าไปครับ Hyoma โดน tower ยิงเจ็บเจ็บหนักมากครับยังอยู่ยังไม่กลับครับพยายาม slow ไว้ครับพยายามยิงไล่ยิงไล่แล้วอ้วนส่งมาแล้วครับอ้วนส่งพยายามวิ่งมาขี่ม้าแต่ตัวมันหนักครับแพนด้าครับแล้วจังหวะนี้ฮะ warp กลับไปตามระเบียบครับ โอ้พลาดไม่ได้อีกแล้วครับทางด้านของมาชิโร่ครับคือถ้าเสียการตายไปฮะ คาดว่า tower เนี่ยเละแน่ๆครับเพราะมันเหลือแค่นี้ฮะแล้วกว่าจะ regen มาได้ครับ ไม่รู้หรือไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะถึงครึ่งหรือเปล่าครับจบเกมฮะ ฉะนั้นนะต้องรีบดันต้องรีบฆ่าครับ ยังดีฮะไปออก item มือไวมากครับไปออกด้านของเกราะมาได้ฮะเป็น Wild Armor เป็น Wild Armor ฮะนะ Wild Armor หรือ Wild Armor ฮะ นะเกราะหวายแหละครับ ถ้าจะเรียกให้ถูกฮะ แล้วตอนนี้ฮะ Hyoma ครับอาศัยอยู่ในป้อมครับแล้วโดนเวียงออกมาครับมาชิโร่ยังโดนยิงอยู่แล้วยังป้อมมันช่วยยิงแรงซะเหลือเกินนะป้อมยิงเจ็บมากครับแล้วจังหวะนี้ Hyoma ไล่ครับแล้วเปิดเกาะเอาไว้ครับ InTer`Mashiro โดน slow เอาไว้โดน slow อยู่แล้วยังโดนยิงครับ ulti ยังไม่ใช้ครับ แล้วไม่ใช้ด้วยฮะอ๋อมันยัง cooldown ครับอีกนิดเดียวฮะโอ้ไม่งั้นครับลำบากนะฮะ InTer`Mashiro ถ้าตายไปนี่จบเลยฮะ ต้อง warp กลับครับแล้วจะวิ่งมาทันหรือเปล่าฮะ แพนด้าเราครับแพนด้าไปออก item มาเพิ่มหรือเปล่าฮะ ไม่ออกด้วยครับ มา up passive เป็นเลเวล2ครับแล้ว tower โดนไล่ยิงอยู่ Hyoma กำลังจะเข้ารอบชิงแล้วก็เรียบร้อยครับ Hyoma ครับผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเป็นคนแรกครับต้องมาดูว่าเขาจะเจอใครในรอบที่2เอ้ย ในคู่ที่2ฮะนะเดี๋ยวจบในคู่ที่2จะรู้ครับว่าคู่ชิงครั้งนี้จะเป็นใครครับแล้วชัยชนะครับตกเป็นของฮองตงฮะ โอ้เกือบทำได้ดีครับทางด้านของมาชิโร่ครับพลาดนิดเดียวฮะจบเกมเลยครับ